นะครับก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับอาชีพวอคิลี่นะครับเป็นอาชีพที่ลงดันดีที่สุดแล้วนะครับตอนนี้ แต่ ผมเคยแต่เอาตัวที่แบบ ตัวแบบโหดๆลงวันนี้ผมจะมาเอาตัวเด็กลงนะครับ คือสมุด สมุดไม่เยอะนะครับ นะ เอ ที เค อยู่ สองพันห้าร้อย แฟร์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับตัวนี้ผมขายพันกว่าบาท ใครที่สนใจไปดูในเพจได้นะครับรูนเจ็ดเจ็ดนี่ที่เด็ดมันต้องรูนเจ็ดเจ็ดครับ มาไม่มีการเสียเวลาผมจะลงแบบ ดันสวิปอาชีพนะครับซึ่งเป็นตัวเก่า ยากมากผมบอกเลยว่ายาก ผมมีไหมอ่ะโอ้โหน่าจะลงไปแล้ว ลงไปยังอ่ะ เฮ้ยยังไม่ลงยังไม่ลง อันนี้คือตัวใหม่นะครับตัวใหม่นี้ ลงง่ายกว่าตัวเก่านะครับตัวนี้จะยาก หนึ่งกับสองง่ายนะครับแต่สามมายากเพราะว่าเราต้องเจอบอสหลายบอสหลายตัวนะครับ ไปเราไปลุยกันว่าเราจะรอดไหม ถ้าลงรอดนี่ผมบอกเลยว่าสุดนะพันกว่าบาทลงดันสวิปอาชีพผ่านเนี่ย ดันใหม่ผมไม่ต้องกลัวดันใหม่ถ้าเราลงดันเก่าผ่านดันใหม่นี่น้ำจิ้ม นะง่ายเลยนะครับอันนี้ผมลงดันยากเลยนะ อ่า กินอาหารก่อน ไปคนเดียวนะครับสัตว์เลี้ยง สัตว์ สัตว์เลี้ยงก็เอาเข้าไปไม่ได้นะครับพวกเนี้ย เนี่ยพวกลูกน้องเราเนี่ยครับ เนี่ยพวกสัตว์เลี้ยงพวกเนี้ยเอามันเข้าไปไม่ได้นะครับไปแต่เราตัวเปล่าดื้อๆเลยนะครับสเต็ง แล้วก็ วิดอินโอเคกดแค่นี้แล้วกัน หินขนาด เดี๋ยวผมไปซื้อหินขนาดก่อนนะครับ กดหินขนาดเลยแล้วกันแล้วแล้วกัน โอ้โหติดประมูลมาติดประมูลตอนผมไอ ตอนผมแคสนะครับเย็ดเคเอ้ย กินหินนี้แทนแล้วกันอันนี้เป็น เอ ที เค หนึ่งร้อยเพิ่ม เอ ที เค หนึ่งร้อยนะครับ เสียดายหินขนาดไม่มีเฮ้ยผมตี ทุกขนาดไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเนี่ย เซ็งเลยไม่มีหินขนาด ตัวนี้แถมใบสวิปอาชีพหนึ่งใบนะ นี่เอาไว้ไปสวิปอาชีพอาชีพอะไรก็ได้ที่เราอยากเล่น อ่ะไม่ต้องกินหินขนาดนะครับไปลุยกันเลยนะครับ นะ ไม่รู้ว่าจะผ่านไหมอันนี้คือครั้งครั้งแรกเลยนะครับเพิ่งทำเสร็จนะเพิ่งทำเสร็จ อ่าไปลุยกันเลย เอาไปแบกตัวเด็กได้เลยนะครับเนี่ยถ้าผ่านเนี่ย ผมก็ยังไม่รู้นะครับเพิ่งทำเสร็จเลยอะ เพิ่งตีบวกสิบห้าเสร็จกว่าจะตีได้นะครับยากมาก ฝั่งซ้ายนี่บวกสิบห้าครบเลยนะครับ ไปลุย ไหวอะเปล่าเพื่อน โซโล่เดี่ยวไม่มีอะไรเลยนะครับ อ่า กด buff ก่อน โอ้ เฮ้ย เฮ้ย โคตรแรง <laughs> ดันเก่านะครับเนี่ย จริงๆ เฟนริวรุ่นเจ็ดเจ็ดยังไม่ผ่านเลยนะครับ นะผมเคยเอามาลงแล้วตัวเด็กนะเฟนริวอะแต่แต่ดันใหม่ผ่านอยู่แต่ดันเก่ายาก เฟนริวรุ่นเจ็ดเจ็ดมาไม่ได้นะครับตัวเนี้ย มันจะถ้าถ้าจะมาตรงนี้มันจะมาได้แค่หนึ่งกับสองสามไม่ผ่านครับ สามยากไป มาดูกันอันนี้แค่น้ำจิ้มเฉยๆมันไปต้องไปดูขั้นสามอ่ะ ไอ ด่านที่สามอ่ะยากผมบอกเลยว่ายากมาก อันนี้มันอันนี้เป็นวาคิลี่รูนเจ็ดเจ็ดนะครับมันเลยง่ายนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันรีดูดเลือดตลอดนะครับ มันรีดูดเลือดตลอดนะมันง่าย มันก็ทำให้เราดูดเลือดตลอดเวลาเลย ไม่มีหินขนาดนะครับเนี่ยถ้ามีหินขนาดแรงกว่านี้อีกนะครับ เพราะว่าเราตีทุกขนาด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อ่ะเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะ รีวิวให้ดูนะครับว่าอัพอะไรบ้าง ตัวเทพกับตัว ไก่เหมือนเรามันต่างกันนะครับ เราจะไปเราจะเราก็ดัดแปลงเอานะครับลงอะไรลงอะไรก็ดัดแปลงเอานะครับ นะ นี่ที่ผมลงนะครับแล้วก็ดัดแปลงเอาเพื่อจะลงอันไหน ไปลุยต่อ ผมต้องไปซื้อไอ้น้ำยาทำให้ เห็นไหมมานาข้างล่างเนี้ยมันเด้งนะครับอันนี้ผมมันไม่เด้งเลยอะ ผมมีไหมอะ มี มีนี่ ผมมีนะ เดี๋ยวผมจะตั้งแปดตั้งแปดสิบเลยแล้วกัน เก้าสิบเลยอ่าเออให้มันเด้งหน่อยดิผมมีอยู่ ด่านนี้ก็จะตึงมือหน่อยนะครับ แต่แต่ไม่ตึงมือกว่าด่านสุดท้ายนะด่านสุดท้ายนี่เอาเรื่องเหมือนกัน ด่านนี้ชิวๆดูครับแรงมาก แรงจัดๆ <laughs> แรงจัดเลยนะครับ มาถึงตรงนี้เราต้องรอให้อันนี้ reset ก่อนนะครับไม่งั้นเราจะโดนสาบนะอย่าเพิ่งเข้าไป นะครับตัวนี้ถ้าเราตีไม่ทันมันโดนสาบเป็นไม้เลยนะครับขี้เกียจรอนะ ผมก็เลย รอให้ skill นี้รีก่อนอ่า เราจะได้ไม่โดนสาบ โดนสาบมันก็จะมันก็ยังมี skill ทำงานอยู่ มันก็จะ ทำให้เราไวขึ้น พวกนี้มันสบายครับ แต่อันสุดท้ายนี่ยาก ผมบอกเลยว่ายากอันสุดท้ายอะ พวกนี้ง่ายๆ น้ำจิ้มพวกนี้ อันสุดท้ายผมบอกเลยว่าไม่รู้จะไหวไหม <laughs> ผมใส่เซต auto ยัง อ่า ผมใส่เซต auto แล้ว กลัวแบบไม่กลัวแบบ โดน damage แรงนะ ถ้าใส่เซต auto นี้ เราจะเป็นอมตะ บางครั้งนะ <laughs> นี่ มาลุยกันนะครับ นี่แหละงานใหม่ ผมต้องเล็งชูล่าก่อนว่ะ เดี๋ยวผมหาชูล่าก่อนอยู่ไหนเนี่ย นี่นี่ผมเจอละ นี่ชูล่าตัวนี้ ผมเอาตัวนี้ก่อนเลย ตัวอื่นไม่สนนะครับ อ่า ผมเอาตัวนี้ก่อน โอ้โห มาก็ ต่อย ต่อยนี่ทะลุ ทะลุกันตายเลยนะครับ ต่อยอ่ะ เนี่ยถ้าเราจบตัวนี้ได้คือจบเลยนะครับ เห็นไหมอ่า ผ่าน สบายเลยทีนี้ ผ่านครับ ถ้าเราฆ่าชูล่าได้คือจบเลยสบาย อันนี้คือผ่านแล้ว เห็นไหม ไม่ต้องกลัวผ่านแล้ว เมื่อกี้ผมอาจจะประมาทไปนิดนึง ถ้าเราฆ่าชูล่าได้จบ ยืนชิวๆเลยนะครับ เพราะว่าชูล่านี้มันจะต่อยทะลุ ป้องกัน ป้องกัน damage เราด้วยนะครับ ต่อยทะลุทุกอย่างอะนะ มาถึงเรา จัดชูล่าก่อนเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกตัวแบบโหดๆอยู่แล้วอะ เปิด auto เลยนะครับ แต่อันนี้หลักพันกว่าบาทผ่านได้ นะ เย็ดเค ทำไปเล่นไปนะครับเนี่ย <laughs> ดันใหม่ไม่ต้องห่วง ชิวๆ ผมบอกเลยว่าชิวๆ เฮ้ย ผ่านสบายว่ะ ทีแรกผมอาจจะประมาทไปหน่อยนะครับ ไม่ฆ่าชูล่าก่อน ไปฆ่าตัวอื่นก่อน นะ เฮ้ย ตัวนี้เอาไปล่า เอาไป รับลงดันได้นะครับ เนี่ย เหลือไปแบกตัวเด็กได้นะครับ นะ พันกว่าบาทนะครับ เย็ดขี้ ปัจจุบันนี้พันกว่าบาท นี่ จบดัน ไอ้แป้งเก่าได้ด้วยนะครับ เย็ดขี้ ทำไปเล่นไป อันดับแรกเลยมันต้องมี rune เจ็ดเจ็ดนะมันถึงจะยืนได้นะครับจะได้แบบดูเลือดตลอด status ที่ผมอัพลง strength นำนะครับที่เหลือผม ลง strength กับ INT นำนะครับที่เหลือก็ลง VIT นะครับ เลือดอยู่ แปดแสน เอ ที เค อยู่ สองหมื่นสามพัน นะครับ ของสวมใส่ก็ทั่วไปเลยนะครับเหมือนของซุปโนเลยนะครับเอาของซุปโนมาใส่ก็ได้หรือไซตามะเอามาใส่ก็ได้นะครับ นะดาบต้องอัพสุดนะครับ ยังไงก็ต้องอัพขั้นสุดเพราะว่า มันจะทำให้ดาวตรงพื้นเราเด้งตลอดเมื่อเราไม่ต้องเดินนะครับ นะ rune ตันนะครับ อ่า rune ตันนะ rune พวกนี้ มันต้องแถวสองทุกอันอยู่แล้วนะครับถ้าเราจะทำเจ็ดเจ็ดนะ แถวสองทุกอันถ้าทำเจ็ดเจ็ดนะครับ skill อ่า skill set auto ผมปล่อยขนนก อันนี้นะครับแล้วก็ skill นี้อันนี้ไว้ ไว้บล็อก damage เมื่อเราโดน damage แบบ แรงๆนะครับแต่มันไม่กันชูล่านะ ถ้าชูล่าต่อย โอ้โหหลับหมดนะครับ ถ้ามาถึงนี้ต้องจัดการชูล่าก่อนบอสอันดับแรกนะครับ มันจะทำให้เราง่าย ถ้าถ้ากำจัดชูล่าเสร็จก็คือผ่านเลยง่ายครับ ก็มีประมาณนี้นะครับใครมี ไอ ดี ไม่ได้เล่นก็ทักไปขายในเพจได้นะครับหรือใครที่สนใจตัวนี้นะครับพันกว่าบาทนะไปดูในเพจได้นะครับแค่วันนี้ผมก็ต้องลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ